สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sarah-Me เพราะเรามีสาระค่ะ ทำไมเราถึงบอกว่า Queen Victoria เนี่ยเป็นราชินีส้มหล่น ก็เพราะว่าพระองค์เป็นผู้สืบสันตติวงศ์ลำดับที่ 5 นะคะ ไม่ใช่ 1 หรือ 2 หรือ 3 หรือ 4 แต่ลำดับที่ 5 ซึ่งเรียกว่าโอกาสเนี่ยน้อยมาก แต่มันเป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆ เพราะว่าผู้สืบทายาทก่อนหน้าเนี่ยก็พากันล้มหายตายจากกันไปอย่าง ง่ายๆซะอย่างนั้นเอง แล้วก็ก่อนหน้าที่จะมาถึง สมัยที่พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยก่อนหน้าก็คือพระเจ้าวิลเลียมที่ 4 นะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยได้สาบานเอาไว้ว่าพระองค์จะไม่ยอมแดดิ้นเสียชีวิตไปก่อนที่เจ้าหญิงน้อยของเราเนี่ยจะอายุครบ 18 ปี ซึ่งเป็นอายุที่สามารถขึ้นครองราชย์ได้โดยไม่ต้องมีผู้สำเร็จราชการ แล้วพระองค์ก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าหญิงวิกตอเรียเนี่ยขึ้นเป็นควีนนะคะก่อนอายุ 18 เนี่ยก็จะต้องมีผู้สำเร็จราชการแทน ซึ่งก็คือพระมารดานั่นเอง คราวนี้เราขอย้อนกลับไปเล่า ประวัติของเจ้าหญิงองค์น้อยซะก่อนนะคะ ก็พระบิดาก็คือเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด เป็น Duke of Kent ส่วนพระมารดาก็คือ Princess Victoria Duchess of Kent นะคะ คราวนี้พระบิดาเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่พระองค์เนี่ยอายุได้เพียง 8 เดือนเท่านั้นเอง ซึ่งตอนที่พระองค์ประสูติเนี่ยพระองค์ก็เป็นทายาทอันดับที่ 5 นะคะ อันดับที่ 1 ก็คือพระเจ้าจอร์จที่ 4 ซึ่งเป็นพระโอรสองค์โตของพระเจ้าจอร์จที่ 3 ส่วนลำดับที่ 2 ก็คือเจ้าชายเฟเดริก ลำดับที่ 3 ก็คือเจ้าชายวิลเลียม ซึ่งต่อมาก็คือกษัตริย์วิลเลียมที่ 4 นั่นแหละค่ะ ส่วนลำดับที่ 4 ก็คือพระบิดา ก็คือ Prince Edward ส่วนพระองค์เนี่ยเป็นลำดับที่ 5 ปรากฏว่าเจ้าชายเฟเดริกเนี่ยเสียชีวิตในปี 1827 โดยไม่มีทายาท แล้ว 3 ปีต่อมาพระเจ้าจอร์จที่ 4 ก็สวรรคต ก็ไม่มีทายาทเหมือนกันนะคะ ก็เลยตกมาถึงมือของพระเจ้าวิลเลียมที่ 4 ซึ่งพระองค์ก็พยายามทุกวิถีทางนะคะ ที่จะมีทายาทให้ได้แต่ก็ไม่มี หลังจากนั้นเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด นะคะ ซึ่งเป็นพระบิดาของเจ้าหญิงวิกตอเรียเนี่ยก็เสียชีวิต และเนื่องจากในเวลานั้นก็เป็นที่รู้กันว่าเจ้าชายวิลเลียมที่ 4 เนี่ยมีพระวรกายที่ไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเป็นที่แน่นอนว่าเจ้าหญิงของเราเนี่ยก็จะกลายเป็น ควีนในอนาคตอย่างแน่นอน แต่ความโชคดีมันก็มาพร้อมกับหน้าที่ เพราะว่าปรากฏว่า พระมารดาก็คือ Duchess of Kent ร่วมมือกับเซอร์คอนรอยนะคะ ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Kensington System ก็คือตั้งชื่อตามพระราชวังเคนซิงตันซึ่งเป็นที่ประทับนะคะ ก็เรียกว่าเป็นระบบที่เข้มงวดมาก เพราะว่าเจ้าหญิงองค์น้อยเนี่ยไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย วันๆเนี่ยก็คือ ต้องเรียนต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเรียนภาษา เรียนประวัติศาสตร์ หรือเรียนมารยาทหรือสิ่งที่ต้องทำเพื่อเป็นการเตรียมตัว ที่จะขึ้นเป็นราชินีในอนาคต ซึ่งมันทำให้เกิด ความตึงเครียด ในครอบครัว และเวลานั้นก็ปรากฏว่ามีพระพี่เลี้ยงนะคะ ชื่อลุยส์เลเซนจริงๆก็ไม่ใช่พระพี่เลี้ยงนะคะ เป็น governor ก็คือเป็นครูสอนหนังสือ แล้วก็สอนมารยาทสอนความเตรียมพร้อมต่างๆเนี่ยแต่เราจะขอเรียกว่าพระพี่เลี้ยงนะคะ จะได้เข้าใจกันง่าย ๆ แล้วก็ปรากฏว่า เจ้าหญิงวิกตอเรียของเราเนี่ยก็มีความใกล้ชิดกับพระพี่เลี้ยงคนนี้มาก เพราะว่า เนื่องจากว่ามันมีความกดดันในบ้านเยอะเนี่ยก็กลายเป็นว่าเลเซนเนี่ยกลายเป็นพระพี่เลี้ยงที่พระองค์เนี่ยใกล้ชิดมาก เรียกว่าไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะสุข ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยก็จะมีพระพี่เลี้ยงคนนี้ อยู่ใกล้ชิดคอยปลอบใจให้กำลังใจ แล้วก็ว่ากันว่าเลเซนเนี่ย ทำให้ เจ้าหญิงวิกตอเรียเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งขืนกับพระมารดา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าน่าจะเข้าใจได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาในสถานที่ที่ถูกกดดันมากขนาดนั้น แล้วก็ไม่มี พ่อซึ่งเป็น father figure อยู่ แล้วก็มีพระมารดาซึ่งเข้มงวด รวมทั้งมีคนรักใหม่ของพระมารดาซึ่งเข้ามาดูแลตัวเองหนึ่งที่เนี่ยมันก็ต้องเรียกว่า มีการต่อต้านเกิดขึ้น เรื่องของเลเซนพระพี่เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังต่อในภายหลังนะคะ ตอนนี้ขอเล่าเกร็ดสนุกๆให้ฟังนิดนึงก็คือ ตอนนั้นนะเจ้าหญิงวิกตอเรียเนี่ยอายุ 17 ชันษา แล้วพระเจ้าวิลเลียมก็จัดงานวันเกิด ตอนนั้นปี 1836 พระองค์ก็เชิญทั้ง Duchess of Kent แล้วก็เจ้าหญิงวิกตอเรียมาที่งานวันเกิดนั้นด้วย แล้วก็เป็นที่รู้กันว่าพระองค์เนี่ยไม่ชอบ Duchess of Kent เพราะว่าไม่ชอบวิธีการเลี้ยงลูกที่ strict จนเกินไป แล้วก็ไม่ไว้ใจเซอร์คอนรอยซึ่งเป็นทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นคู่รักใหม่ ว่ากันว่านะคะเป็นคู่รักของ Duchess of Kent ด้วย พระองค์ก็พูดแล้วก็มีการบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ พระองค์บอกว่า ท่านน่ะจะพยายามมีชีวิตยืนยาวต่อไปให้ได้อีก 9 เดือน เพื่อที่ว่าเจ้าหญิงวิกตอเรียเนี่ยจะมีอายุครบ 18 ปี จะได้ไม่ต้องมีผู้สำเร็จราชการ แล้วก็ยังพูดแดก Duchess of Kent อีกว่ามีที่ปรึกษาที่เลวร้าย ก็คือ แดกเซอร์คอนรอยนั่นแหละค่ะ แล้วก็พระเจ้าวิลเลียมที่ 4 เนี่ยก็เป็นคนรักษาคำพูดจริงๆนะ เพราะพระองค์ก็มีชีวิตต่อจนกระทั่งเจ้าหญิงวิกตอเรียมีอายุครบ 18 ปี 1 เดือน หลังจากนั้นพระองค์ถึงจะสิ้นสวรรคต แล้วในไดอารี่เนี่ย Queen Victoria นะคะ ก็มีกล่าวถึงวันนั้นว่าอยู่ดีๆ วันหนึ่งตื่นนอนขึ้นมาก็ได้รับแจ้งว่าพระองค์คือควีนองค์ใหม่แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ย้ายเข้า Buckingham Palace นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องแซ่บมากเพราะว่าหลังจากย้ายเข้าไปปุ๊บ พระองค์ก็จัดห้องนอนให้พระมารดา โดยให้ไปอยู่ อีกฟากหนึ่งของ Buckingham Palace เลย แล้ว Buckingham Palace เนี่ยขนาดมันใหญ่โตมากนะคะ ถ้าอยากรู้ประวัติของ Buckingham Palace เนี่ยสามารถกดลิงก์ได้ที่ท้ายวิดีโอนี้เลย ส่วน เลเซนเนี่ยซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงเนี่ยจัดให้ ห้องนอนเนี่ยมาอยู่ติดกับของพระองค์เลย อาจจะเป็นไปได้ว่าตลอด 18 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพระองค์ไม่เคยมีความเป็นส่วนตัวเลย ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนอนอยู่ห้องเดียวกับพระมารดาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็คงจะถึงเวลาขบถของพระองค์ หลังจากขึ้นครองราชย์เนี่ยพระองค์ก็มีนายกคู่ใจ ก็คือลอร์ดเมลเบิร์นนะคะ ซึ่งมีความสนิทสนมแล้วพระองค์ก็ให้ความนับถือ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนเป็น father figure เนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยสูญเสียพระบิดาไปตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ด้วยซ้ำไป แล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยลอร์ดเมลเบิร์นก็สังเกตเห็นว่า Queen Victoria เนี่ยดูเศร้าๆ ก็เลยเข้าไปสอบถามคุยนะคะ Queen Victoria ก็บ่นระบายความในใจให้ฟังเรื่อง conflict กับพระมารดานั่นแหละค่ะลอร์ดเมลเบิร์นก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีไหมแต่งงานเลยดีไหมจะได้เป็นอิสระไม่มีใครมาควบคุม เท่านั้นแหละค่ะ Queen Victoria ของเราเนี่ยซึ่งขณะนั้นอายุ 18 ปีก็ตาโตเลยบอกว่า ได้เหรอ ลอร์ดเมลเบิร์นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปรวบรวมประวัติ แล้วก็รูปภาพของเหล่าเจ้าชายแคว้นต่างๆ หรือขุนนางที่ มีความเหมาะสมที่จะเป็นพระสวามีปรากฏว่า Queen Victoria ของเราเนี่ยก็ยื่นมือ เข้าไปในลิ้นชัก แล้วก็หยิบรูปออกมารูปหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นรูปของเจ้าชายอัลเบิร์ต คือ Queen Victoria เนี่ยเคยเจอกับเจ้าชายอัลเบิร์ตมาแล้วตอนที่พระองค์อายุได้ 17 ชันษา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าอาก็คือ King Leopold แห่งเบลเยียมเนี่ยเป็นคนแนะนำให้รู้จักกัน แล้วก็เชียร์อยากจะให้แต่งงานกันนะคะ โดยเจ้าชายอัลเบิร์ตเนี่ยเป็นเจ้าชายจากรัฐแซคโคเบิร์กแอนด์โกทาซึ่งเป็นรัฐเล็กๆในเยอรมัน แล้วความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่เนี่ยก็คือเป็นญาติกัน เป็นลูกพี่ลูกน้อง ต้องเรียกว่าเป็น first cousin เลย ก็คือว่าเจ้าชายอัลเบิร์ตเนี่ยเป็นลูกชายของพี่ชายของพระมารดา สำหรับในสมัยนี้คงเป็นเรื่องที่แปลก แต่สมัยโบราณเนี่ยก็เรียกว่าเป็นของธรรมดานะคะที่มีการแต่งงานในหมู่เครือญาติ แต่พระเจ้าวิลเลียมที่ 4 ในเวลานั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะ ไม่เชียร์อยากจะให้ Queen Victoria เนี่ยได้แต่งงานกับเจ้าชายอเล็กซานเดอร์แห่งเนเธอร์แลนด์ ซึ่งปรากฏว่าไม่ทันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า Queen Victoria หลงรักเจ้าชายอัลเบิร์ตตั้งแต่แรกเห็นแล้ว เรียกว่ารักแรกพบสอนรักปักใจเลยทีเดียวทำไมถึงรู้ก็เพราะว่าในไดอารี่ของพระองค์เนี่ยพระองค์เขียนไว้อย่างนี้นะคะ บอกว่า อัลเบิร์ตเนี่ยหล่อมากแบบกอไก่ล้านตัว สีผมเนี่ยเกือบเป็นสีเดียวกับของฉันเลย ตาโตสีฟ้า จมูกก็สวย ปากกับฟันก็ได้รูป และ ที่สุดของเสน่ห์ก็คือแววตาและสีหน้าที่อ่อนโยน ส่วนบันทึกที่พูดถึงเจ้าชายอเล็กซานเดอร์ก็บอกว่าก็งั้นๆแหละ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องชัดเจนนะคะ ว่าพระองค์เนี่ยหลงรักตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียว จากนั้นก็มีพิธีแต่งงานในปี 1840 ซึ่ง Queen Victoria ก็เป็นผู้นำแฟชั่นชุดแต่งงานสีขาว เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาผู้หญิงแต่งงานก็จะใส่ชุดที่สวยที่สุด ไม่ได้กำหนดสีคือสีอะไรก็ได้ขอให้ฉันว่าชุดนี้ฉันใส่แล้วสวยที่สุด แต่ว่า Queen Victoria เนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกนะคะ ที่ใส่ชุดแต่งงานสีขาวทำจากผ้าสตินแล้วก็ลูกไม้ หลังจากนั้น ต่อมาผู้หญิงทุกคนก็ตามเทรนด์อันนี้ก็คือชุดแต่งงานเป็นสีขาวนั่นเอง แล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าชายอัลเบิร์ตเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆนะคะ เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว Queen Victoria เนี่ย หลงรักเจ้าชายอัลเบิร์ตเพราะว่าความสามารถของเจ้าชายหรือเป็นเพราะว่า พระองค์เนี่ยไม่เคยมีเพื่อนชายมาก่อน เพราะว่าอย่าลืมนะคะเติบโตในระบบเคนซิงตันพาเลสเนี่ยไม่ต้องหวังว่าจะเคยเจอผู้ชายหรือเพื่อนชายไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยเรียกว่าคลั่งรักมากๆเลยทีเดียว เราจะ รู้ได้จาก ไดอารี่ที่พระองค์เขียน ซึ่งเป็นไดอารี่ส่วนตัวนะคะ ที่พระองค์เนี่ยเริ่มเขียนมาตั้งแต่อายุ 13 ปี แล้วก็ เขียนมาเป็นเวลา 69 ปี บันทึกครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือ 10 วันก่อนที่พระองค์จะสวรรคต แล้วก่อนสวรรคตเนี่ยพระองค์ก็มอบหมายให้ พระธิดาองค์เล็กก็คือเจ้าหญิงเบียทริสเนี่ยเป็นคนจัดการ คือพระองค์ต้องการให้มีการเปิดเผย แต่ว่าต้องการให้เจ้าหญิงเบียทริสเนี่ยมีการ edit ซะก่อนก่อนที่จะเผยแพร่ออกไปเพราะกลัวว่า บางคำพูดอาจจะไม่เหมาะสม หรืออาจจะไปเอ่ยถึงใครพาดพิงถึงใคร ก็เลยให้มอบหมายให้เจ้าหญิงเนี่ยเป็นคน edit ซะก่อน ซึ่งใช้เวลา edit เนี่ย30 ปีนะคะ ถึงจะมีการเปิดเผย หลังจากที่ edit เสร็จเนี่ยพระองค์ก็ทำลาย ต้นฉบับทิ้ง แต่ปรากฏว่านักประวัติศาสตร์หลายคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะคะ ออกมาพูดทำนองที่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำก็คือว่า บันทึกของ Queen Victoria เนี่ยถือเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเราไม่รู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยอยากรู้ความเบื้องหลังประวัติศาสตร์หรืออยากรู้เบื้องหลังชีวิตรักของ Queen Victoria เพราะว่าถึงแม้นะคะจะมีการ edit แล้วก็ตาม แต่ บันทึกที่เผยแพร่ออกมาเนี่ยก็เรียกว่าว่าหวานพอสมควรเลย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างบางข้อความที่พอจะพูดได้นะคะ ก่อนอื่นก็คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องโจ๊กนิดนึง เพราะว่าในสมัยวิกตอเรียเนี่ยผู้หญิงเนี่ยถูกสอนว่าจะต้องไม่มี sex drive แต่ตามบันทึกของ Queen Victoria เนี่ยบรรยายหลังจากวันแต่งงานว่าอย่างนี้ พระองค์บันทึกว่า ฉันไม่เคยมีคืนค่ำที่มีความสุขขนาดนี้ อัลเบิร์ตสุดที่รักของฉันเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆ รักที่เขามอบให้ฉันเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขเหมือนขึ้นสวรรค์ อย่างที่ฉันไม่เคยนึกถึงมาก่อน และนี่เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิต นอกจากนั้นพระองค์ก็ยังพูดถึงความตื่นเต้นหลังจากวันแต่งงานก็คือว่าตื่นขึ้นมาเห็นเจ้าชายอัลเบิร์ตโกนหนวด ตื่นเต้นมาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพระองค์ไม่เคยมีเพื่อนชายมาก่อน ก็เลยเป็นครั้งแรกที่เห็นผู้ชายโกนหนวด คราวนี้เราจะมาพูดถึงบทบาทของพระพี่เลี้ยงก็คือลูอิสเลเซนนะคะ หลังจากที่ย้ายเข้าบักกิงแฮมพาเลสเนี่ย เธอก็ได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นเลขาส่วนพระองค์ของ Queen Victoria ดูแลจัดการเรื่องราวต่างๆในพระราชวัง รวมทั้งห้องเด็กก็คือหลังจากที่ Queen Victoria เนี่ยให้กำเนิดพระราชธิดา พระราชโอรสเนี่ยลุยส์เลเซนก็มีหน้าที่ดูแลในส่วนนี้ด้วย ก็ปรากฏว่าพระธิดาองค์แรกเนี่ยที่เรียกว่า Princess Royal เนี่ยก็เกิดป่วย ตอนนั้นอายุประมาณ 18 เดือน ก็มีอาการป่วย แล้วก็เบื่ออาหาร เลเซนก็ไปตามหมอ ก็คือเซอร์เจมส์คลาร์กมา ปรากฏว่าเจ้าชายอัลเบิร์ตเนี่ยไม่ไว้ใจแล้วก็ไม่ชอบเซอร์เจมส์คลาร์กนะคะ แล้วเซอร์เจมส์คลาร์กก็ตรวจพระธิดาวัย 18 เดือน แล้วก็บอกว่าป่วย แล้วก็สั่งยา ซึ่งในยานั้นมันมีส่วนผสมของปรอทด้วย แล้วปรากฏความจริงในภายหลังว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระธิดาไม่ได้ป่วยอะไรเลย ก็คือเป็นลักษณะว่าเกิดความน้อยใจว่าอย่างนั้นเถอะก็คือเนื่องจากมีสมาชิกคนใหม่เข้ามาในห้องเด็กก็คือว่า Queen Victoria มีพระราชโอรสองค์ใหม่นั่นเอง ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่ก็เกิดความเปลี่ยนแปลง ก็คืออาจจะเกิดความน้อยใจหรืออะไรก็ตามก็เหมือนกับป่วย คนนี้เจ้าชายอัลเบิร์ตก็เลยโกรธมาก ก็ยื่นคำขาดกับ Queen Victoria บอกว่าเลือกเอา ถ้าเลเซนอยู่ฉันไป แน่นอน Queen Victoria ก็ต้องเลือกพระสวามี เลเซนก็เลยต้องถูกออกจากพระราชวังตำแหน่งสุดท้ายก็คือเป็นบารอนเนส ซึ่งในบันทึกเนี่ยพระองค์ได้เขียนไว้ว่าตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ฉันรู้สึกเจ็บปวดมากเลย เมื่อค้นพบว่าเลเซนเนี่ยไม่อยู่แล้ว อันนั้นก็แสดงถึงความผูกพันที่พระองค์มีกับพระพี่เลี้ยงนะคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคะ มันเกิดขึ้นมานานแล้ว ว่ากันว่าเลเซนเนี่ย ต่อต้านการแต่งงานครั้งนี้ เพราะว่าในความคิดของเลเซนเนี่ยอยากให้ Queen Victoria เนี่ยเป็น Virgin Queen คนที่2ตามแบบของ Queen Elizabeth ที่ 1 ก็คืออยากให้เป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิง independent ไม่ต้องแต่งงานนะคะ ส่วนเจ้าชายอัลเบิร์ตก็ไม่ชอบเลเซนเพราะว่าพระองค์มีความรู้สึกว่าเลเซนเนี่ยมีอิทธิพลกับ Queen Victoria มากเกินไป แล้วก็มีความรู้สึกว่าเลเซนเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง Queen Victoria กับพระมารดาเนี่ยเย็นชาห่างเหิน ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะคะ เพราะว่าวันที่พระมารดาเสียชีวิตเนี่ย Queen Victoria ก็ไป ค้นแล้วก็เจอจดหมายเก่าๆ เจอเอกสารเก่าๆ พระองค์ถึงรู้ว่าพระมารดาเนี่ยรักแล้วก็ทุ่มเทกับพระองค์มากแค่ไหน พระองค์ก็ร้องไห้หนักมากเลยตอนที่อ่านจดหมาย แล้วก็โทษว่าเป็นความผิดของเลเซนที่ทำให้ความสัมพันธ์แม่ลูกเนี่ยจะต้องห่างเหินจากกัน ก็เนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเลเซนเนี่ยมีส่วนหรือเปล่าทำให้พระองค์เนี่ยมีความเย็นชาแล้วก็ต่อต้านพระมารดา เพราะว่า เลเซนเนี่ยดูแลพระองค์มาตั้งแต่เด็กนะคะ เป็นคนที่ Queen Victoria เนี่ยไว้ใจมาตั้งแต่เด็ก วันนี้เราจะจบลงตรงแค่นี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมาคุยเรื่อง Queen Victoria ที่ถูกลอบปลงพระชนม์ถึง 8 ครั้ง แต่หญิงแกร่งคนนี้รอดมาได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วบอกในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ว่าอยากจะให้เราทำเรื่องอะไรต่อไป พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ